สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักทุกคนครับ วันนี้มากินข้าวส้มตำด้วยครับพี่น้องวันนี้ ส้มตำกับปลาทอด ทอดปลา จนบ่แม่นว่าเกินเหลืองครับเกินกรอบ จนไหม ทอดปลากับส้มตำ มาครับกินข้าวนำกันครับผม กับข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ ข้าวเที่ยงวันหยุดครับ เบิ่งแต่ตอนมะละกอผมครับนี่ สับเอง ความยาวได้เป็นเมตรผมครับนี่ แซ่บพี่น้อง อร่อย ปลา เกินเหลืองเกินกรอบครับ ไหม ทอดปลาจนไหม ข้าจะไปเล่นกับหมู่ลายครับ <laughs> คักคักพี่น้องเอ้ยสุดยอด แซ่บ ส้มตำครับ โอ้ เบิ่งแต่ การสับมะละกอเกิน นะครับ แซ่บแซ่บ ปลา กรอบ วันนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องวันนี้ ส้มตำ ข้าวเหนียวก็เหนียวเกินครับผม เกินเหนียว เหนียวจนติดมือ ปลาหมึกทอดกรอบ ทอดกรอบปลาหมึกพี่น้อง ข้าวเที่ยงวันหยุดมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้แดดออก ตากผ้าพอดีแห้ง แซ่บๆพี่น้อง มาเลือกกินข้าว ส้มตำ ทอดปลากด แซ่บจริงครับพี่น้องเอ้ย ตำเอง แซ่บเอง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีร่ำรวยถูกหวยเด้อครับ ปีใหม่ ใกล้สิปีใหม่แล้วครับผม อีกบ่กี่วัน เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนเด้อครับ คงสิได้เดินทางกันแหละครับ พุ่นละอีกจักประมาณ 2 อาทิตย์ผมบ่จักครับ จะได้กลับบ้าน อีกก่อนนะครับพี่น้อง ส้มตำ ครับ ครับ แบบ มีตอนคง <laughs> กรอบดีขนาด <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ตำเองแซ่บเองเนาะ คักอยู่ งามกว่าปูแบบใหญ่ ข้าวก็เหนียวคัก ไปแล้ว <laughs>